สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะ อันปฏิพัทธ์ออโต้คนเดิมนะครับ ก็อยู่กันที่ศูนย์รวมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ คลิปนี้ฮะมากันอีกหนึ่งคัน รถปีใหม่ไมล์ไม่เกิน หมื่น โล และใช้เงินออกรถศูนย์บาท ขับฟรี สาม เดือน จอง สามร้อย นะฮะ ถ้าเกิดคุณดูคลิปอันมาจริง คุณได้แบบนี้กันแน่นอนนะครับคุณลูกค้าครับสำหรับในช่วงก่อนสิ้นปีนี้หลายๆท่านหลายๆครอบครัว ถ้าเกิดกำลังหารถใช้งานเป็นของตัวเอง ออกรถใช้งานเป็นของส่วนตัว ตรงนี้เนี่ยถามว่าอย่างในเรื่องตัวราคาเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ขายถูกที่สุด และก็ไม่ได้ขายแพงที่สุดนะครับ แต่เรามองถึงในเรื่องตัวความจำเป็น ถ้าเกิดอย่างเราพึ่งในเรื่องตัวขนส่งที่เป็นทั้งของรัฐเป็นของเอกชน มันอาจจะไม่มีความสะดวกสบายในเรื่องของตัวการคมนาคม ไม่เป็นไรครับเราลองเสียตรงนี้สักนิดนึง มีเป็นของตัวเอง แต่ว่าเราใช้งานในระยะยาว และมีความอิสระในการใช้งาน และความเป็นส่วนตัวของตัวเองมากกว่าแบบอย่างนั้นแน่นอนนะฮะ คลิปนี้ อันขอแนะนำครับ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ Entry Z Edition นะฮะ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งนะครับ ที่ไมล์ไม่เกินหมื่นนะ คันนี้ไมล์ แปดพัน โล นะครับ ซึ่งคันนี้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใหม่มากนะครับ สีเทาดำเมทัลลิก เป็นตัว Z Edition แท้นะครับ ในเรื่องตัวราคาเนี่ย หลายๆท่านอาจจะบอกว่า ตอนนี้ออกหงออกห้างป้ายดงป้ายแดงแล้วพวกนี้มันน่าจะคุ้มกว่า แต่จริงๆแล้วของทางร้านปฏิพัทธ์ออโต้เราคุ้มกว่านะครับ เราก็อาจจะบอกว่าป้ายแดงไม่ดีมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าตรงนั้นคือเขาเป็นตัวรถมือหนึ่ง แต่ในเรื่องตัวเงื่อนไขในการออกที่มันง่ายนะครับ และก็สามารถออกได้ทุกอาชีพนั้น เป็นตัวมือสองมองไว้เป็นทางเลือกได้เลย อีกอย่างหนึ่งนะฮะในการซื้อรถนะครับ ซื้อที่เขามีการรับประกันหลังการขายด้วย แล้วก็ซื้อตัวรถที่มันสามารถตรวจสอบได้ด้วยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวคิ้วฝากระโปรงโครเมียม กรอบกระจังหน้าโครเมียม แล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นตัวสีดำเงา โลโก้อีซูก็จะเป็นโลโก้โตต้าก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ Entry เนี่ยก็คือจะเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะ สองจุดสี่ Z Edition Entry นะครับ ต่อมาเนี่ยเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง เครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นตัวในรหัสบล็อกเดิม ตัวนี้ก็ถือว่าได้รับความนิยมเยอะนะครับ เอาไปใส่ตู้ก็เยอะนะ ทำเป็นตัวใส่ข้อก็เยอะ นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะมีเป็นตัวสีนี้ แล้วก็มีเป็นแบบนี้เลยที่มันเป็นตัวเพลาลอย แต่ว่าเราขายไปแล้ว แต่คันนี้ก็จะเป็นตัวเพลาเดิม ถ้าเกิดดูอย่างเป็นตัวแคปไว้เนี่ย แล้วก็อยากจะ ใช้วิ่งร่วมด้วยก็สามารถสั่งได้นะฮะ ตรงนี้เราทำให้กับลูกค้าได้เลยนะครับ ไม่ได้มีการเก็บค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติม ดูโดยรวมทั้งหมดนะฮะ คือสภาพใหม่มาก นะครับ ถ้าเกิดอย่างแบบนี้เนี่ย ดูเป็นตัวมือหนึ่งไว้ ก็อยากให้ดูเป็นตัวมือสองไว้ด้วยนะฮะ คือมันคุ้มมากกับการซื้อรถคันนี้นะครับ เพราะว่าคุณลูกค้าจะได้เป็นตัวรถปีนี้เลย เอ บี เอ บี เอส นะฮะ มีให้ครบนะครับ คานบนคานล่างสวยๆเลยนะฮะ แก้มซ้ายแก้มขวาตัวตะเข็บด้านข้างนะครับ น็อตฝากระโปรงน็อตค้ำซอกในฝากระโปรงนี่ก็ไม่มีรอยขยับขันไข แกะออกมาทำสีนะฮะ รอยปั๊มโตโยต้าใต้ฝากระโปรงฉนวนกันความร้อนหลังแผงเครื่องยนต์ฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงขอบยังเหลืองอยู่เลยนะครับรถมันใหม่นะ แล้วก็เพจเนี่ยคือตรงรุ่นเลยปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ เดือนตัวย่อ เจ เอ เอ็น นะฮะ เพราะนั้นครับอีกอย่างหนึ่งที่มันมีติ่มกับตัวรถด้วยนั่นคือ warranty ศูนย์ warranty ศูนย์เนี่ยสำหรับโตโยต้าเนี่ยยืนพื้นเลยนะฮะ ห้า ปี หนึ่งแสนโล แล้วก็ของที่ร้านเราเนี่ยเรารับประกันเครื่องเกียร์ หก เดือน หมื่น กิโล แล้วก็รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้นานอีก หนึ่ง ปี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อ แล้วก็ service ให้กับลูกค้าใหม่หนึ่งรอบก่อนส่งมอบสปาภายในเครื่องยนต์สปาภายในห้องโดยสารตรงนี้ก็คือเราทำให้กับลูกค้าฟรีทั้งหมดไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายนะฮะเรามาดูตัวด้านข้างกันต่อครับสำหรับสีด้านข้างเนี่ยคันนี้ได้มีการขัดและเรียบร้อยนะฮะสวยฉ่ำเสมอกันจรดทั่วทั้งคันนะครับ จุดเด่นของตัว Z Edition เลยก็คือจะมีเป็นตัวโป่งซุ้มล้อนะฮะทั้งด้านหน้าและก็ตัวด้านหลังนะครับส่วนล้อแม็กอลอยเดิมโรงงานเนี่ยจะเป็นตัวสีบรอนซ์ ยางเดิมติดรถก็จะเป็นตัวยางดันลบนะถ้าเกิดของ อีซู เนี่ยจะเป็น Bridgestone นะฮะแต่ถ้าเกิดของ Z Edition เนี่ยจะเป็นดันลบนะครับอันนี้อันก็พอเห็นได้แบบคร่าวๆแล้วเห็นกับตัวรถมาหลายคันนะเพราะว่าอย่างตัวปี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ นะฮะหรือว่าจะเป็นตัว ยี่สิบสอง เนี่ยเราจะมี Z Edition ค่อนข้างครบนะครับราคาอาจจะแตกต่างกันบ้างหมื่นสองหมื่นเพราะว่าในเรื่องตัวปีอาจจะไม่ได้เท่ากันแต่ว่ามันเป็นตัวเดียวกันแน่นอนแล้วก็ warranty ศูนย์เหลือเหมือนกันด้วยนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงกระจกมองข้างตัดด้วยสีดำด้านนะครับโลโก้ไฮลักซ์โครเมียมด้านล่าง คิ้วกันศาสตร์ซ้ายขวามีให้ครบกระจกทุกบานเป็นของเดิมจากโรงงานแล้วก็ตัว cab สามารถเปิดได้ เก้าสิบ องศาคันนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับอีกอย่างอ่ะจะให้ดูสีซอกด้านข้างประตูนะฮะตัวตะเข็บประตูเนี่ยโอ้โหสีแบบเนียนๆเลยนะฮะสีดีจัดเลยนะครับรถมันโครงสร้าง body รถมันสวยนะสวยมากจริงนะฮะอันก็ได้มือสภาพเนี่ยรถบนมือสองก็จริงนะฮะแต่ว่าได้สภาพป้ายแดงมาก็ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนสำหรับในช่วงก่อนสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งเลยที่เป็นไฮไลท์นะฮะสำหรับในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน สวยจริงๆครับนะไม่มีข้อแย้งไม่มีข้อทิฏฐิอะไรเลยนะครับแต่คราวนี้หลายๆท่านอาจจะบอกว่าโหเสียดายจังมันเป็นตัว cab นะฮะน่าจะเป็นสี่ประตูคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราอยากให้มันส่งตัวมาเองได้เราก็ใส่ตู้ไปครับแค่นั้นเองไม่ยากนะฮะแต่ถามว่าอย่าง cab สีเนี่ยอาจจะหางานวิ่งยากนิดนึงไหมก็น่าจะใช่นะครับแต่ถ้าเกิดอย่างคนที่มีช่องทางในการหางานวิ่งได้เนี่ยก็น่าจะโอเคเลยใส่ตู้ได้ใส่ครอบได้อันนี้ก็แล้วแต่คุณลูกค้าจะเลือกเพราะว่าเราไม่ได้มีการเก็บค่าใช้จ่ายนะฮะล้อหลังก็เช่นเดียวกันนะครับดันหลบนะอันนี้คุณลูกค้าจำไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราดูรถสภาพใกล้เคียงกับตัวป้ายแดงเนี่ยเราจะได้รู้ไว้ว่าถ้าเกิดของโตโยต้าเนี่ยเป็นดันหลบถ้าเกิดของอีซูเนี่ยจะเป็นตัว Bridgestone เพราะว่าอีซูตัวล่าสุดที่อ่านได้เห็นเนี่ยก็คือจะเป็นตัว cab นะฮะ cab ปียี่สิบสองมันใส่มาเป็นตัวยาง Bridgestone นะฮะซีรีส์ อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง นะครับถ้าเกิดของ Z Edition อันนี้ก็จะเป็นตัวดันหลบนะฮะหรือว่าอาจจะมีเป็นตัวยางหลายซีรีส์ก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่อ่านเห็นเนี่ยดูมาหลายๆคันนะน่าจะประมาณ สามถึงสี่ คันเราจะเห็นว่าเป็นตัวดันหลบซะเยอะนะครับแล้วก็ฝาท้ายนะฮะฝาท้ายเดิมรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติไฟเบรกยุคสามก็จะเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี มือเปิดฝาท้ายก็จะเป็นตัวสีดำด้านนะฮะแม็ก liner เดิมนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะมีการลงน้ำยาดำไว้ให้นะฮะสีตรงแม็ก liner เนี่ยคือดำแบบดำสวยเลยนะฮะ แทบจะไม่ได้มีการวางของนะครับแทบจะไม่ได้มีการบรรทุกอะไรมาเลยทั้งสิ้น เป็นตัวกระบะแบบเปล่าๆเลยนะ แล้วก็ปลายท่อเนี่ย คือโครเมียมแบบจัดๆเลยนะฮะ สวยเลยนะครับอันนี้คือเป็นตัวท่อเดิมนะ Z Edition ปลายท่อเดิมเนี่ยต้องเป็นแบบนี้นะครับไฟทงไฟท้ายคุณลูกค้าอยากไปทำพงทำเพิ่มอะไรพวกนี้ก็เปลี่ยนเป็นพวกแบบอย่างไฟตัวท็อปหรือว่าโคมลมดำอะไรเนี่ยมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะแต่สีเนี่ยถือว่าเป็นอีกสีหนึ่งครับที่โอเคเลยนะฮะสวยมากนะครับเทาดำเมทัลลิกใครชอบใครถูกใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้ราคาไม่แรงอย่างที่คิดแน่นอนเดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันต่อครับเราเข้ามาดูสภาพด้านในกันบ้างนะฮะโอ้โหภายในนี่เราไล่มาจากด้านนอกยีภายในนี่คือเอี่ยมมากนะฮะพวงมาลัยแทบจะไม่มีรอยจับนะครับรถมันใช้งานมาน้อยนะ เนี่ยถือว่าเป็นอีกคันโอ้โหเราเห็นแบบนี้เราก็รู้สึกดีใจนะฮะแล้วก็รู้สึกแบบ มีความสุขนะฮะรถแม่งใหม่นะครับอย่างตัวเนี่ยคอนโซลหน้าก็แอร์แบ็กสามใบเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ช่องเก็บของด้านบนหนึ่งช่องไม่มีกล่อง cool box นะครับแล้วก็เก๊เก็บของด้านล่างหนังสือคู่มือนี่มีมาให้ครบนะอันนี้ก็จะเป็นตัวคู่มือการใช้งานนะครับไม่ใช่ว่าเป็นตัว book service เดี๋ยว book service ยังไงพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้อ่านจะดูให้นะครับแต่ถ้าเกิดถามว่ามีการ service ครั้งแรกหรือยังยังไม่ได้มีการ service ครั้งแรกนะฮะเราเราเราเห็นตัว book service เนี่ยในรถแต่ละรุ่นเนี่ยเราก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่ามันจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น โล แต่จริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับมันจะมีอีกแบบหนึ่งด้วย การ service เนี่ย ตั้งแต่ออกจากศูนย์ไปเนี่ยมันจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพัน โล มันก็ตามศูนย์ที่เราได้มีการไปออกรถอ่ะเขาจะมีการโทรเข้ามาตามว่า เอาพอเวลาจะถึง หนึ่งพัน โลเนี่ยเอารถเข้ามาเช็ค ในพันโลแรกรถมีปัญหาอะไรไหมนู่นนั่นนี่อะไรอย่างพวกนี้ไหม ใครที่อยู่โรงงานผลิตชิ้นส่วนของ Toyota นะครับ อันนี้น่าจะทราบกันดีนะ ว่า คิว ซี เขามีความเข้มงวดมากนะครับ ตั้งแต่ข่าวตัว Legender นั่นน่ะ แล้วก็มีการมาปรับเปลี่ยนใหม่หรือว่าตรงนี้มันก็จะเป็น step ประมาณนี้มาตั้งนานแล้ว แต่ถ้าเกิดเรากางดูในตัว Book Service เนี่ยมันจะเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่น โล ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทำนู่นทำนั่นทำนี่ แต่พอเวลาที่ถึง หนึ่งพัน โลแล้วเรียกเข้าไปเช็ครถ มันจะเริ่มต้นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน โล แต่ในตัวหนังสือ book คู่มือ service เนี่ย มันไม่ได้มีการลงบันทึกมาว่า ห้าพัน โลต้องเข้าไปเปลี่ยนถ่าย มันจะเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่น โล แต่ส่วนใหญ่นะฮะ มันจะเริ่มเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ย ห้าพัน โลถามว่ามีไหม มีนะครับ ก็แล้วแต่งบหรือว่าแล้วแต่ทรัพย์ของผู้ใช้หรือว่าคนที่ได้เป็นเจ้าของเขาจะพึงประสงค์ทำตรงนั้นหรือไม่ แต่จริงๆเนี่ยมันเริ่มต้นพันโลเลย ถ้าเกิดของโตโยต้านะ มันเป็นแบบนี้จริงๆ เพราะว่าอย่างตอนแรกอ่ะไม่มีใครทราบหรอกครับ พอเราอ่านได้ไปไปสัมผัสไปนู่นไปนั่นไปนี่ดู ลองไปดูแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ออกป้ายแดง หรือว่าคนที่ออกมือสองไป เพราะว่าอย่างตัวไมล์ประมาณหลักร้อยโลเราก็เคยมีมาก่อนอยู่แล้ว เราก็อาศัยถามลูกค้าคนเก่าด้วย เพราะว่าเขาได้มีการเอารถไปเช็คศูนย์ตรวจสอบเลขมงเลขไมล์อะไรพวกนี้ เราก็ได้ความรู้จากคุณลูกค้าตรงนั้นมาด้วย และเราก็ขวนขวายหาเอาเองด้วย แต่มันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ ตั้งแต่มันมีเรื่อง Legender ไอ้ Fortuner การผลิตนะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวการตรวจสอบอะไรพวกนี้มันโอ้โหโหดมากนะ ถ้าเกิดรถแม่งไม่ดีจริง โตโยต้าคือไม่ปล่อยเลยนะฮะ คิว ซี ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ นิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้นะ แต่มันก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดีนะครับ เพราะว่าอย่างถ้าเกิดแบบนี้มันคือความปลอดภัยของผู้ใช้งานนะ หรือว่าคนที่เป็นเจ้าของนะฮะ อันนี้ก็ไม่ได้อวยจนเกินไปนะครับ แต่ว่า ในการผลิตของ โตโยต้านะตอนนี้อ่านว่านะ มันเป็นการคำนึงถึงผู้บริโภคเนี่ยค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นรีโวไม่ว่าจะเป็นพวกแบบอย่างรถเก๋งหรือว่าเป็นตัวรถเจ็ดที่นั่งเองก็ดีนะครับ แล้วก็จอทัชสกรีนนะฮะ ตรงนี้จะเป็นขนาดเป็น แปด นิ้วนะครับ ถ้าเกิด เจ็ด นิ้วเนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งอันนี้ผมพูดผิดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น หกจุดเจ็ด นิ้วจะอยู่ในรถยาริส ถ้าเกิดเป็น แปด นิ้วจะอยู่ในรถของ Toyota นะฮะ Revo นะครับ มี Android Auto มี Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธ แล้วก็ ยู เอส บี เนี่ยจะเป็นตัว สองจุดศูนย์ ถ้าเกิดเราลองเอาตัว ยู เอส บี ปีใหม่ๆมาเสียบแล้วเนี่ย มันไม่สามารถ sync หรือว่าต่อได้ ก็ลองเปลี่ยนเป็นตัว ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ดูนะครับ แล้วก็แอร์เป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิม ไล่ฝ้า ช่องเสียบไฟ สอง รูด้านล่างนะฮะ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แล้วก็ตัวเกียร์ธรรมดาเป็นแบบ หก สปีดนะครับ แต่ Eco Mode Power Mode เนี่ย ตรงนี้คือยังไม่ได้มีการใส่มาให้นะฮะ กุญแจก็จะเป็นตัวแบบรีโมทนะครับ สำรองเป็นตัวกุญแจแบบธรรมดา หนึ่ง อัน กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า มีตัว central lock มองข้างนะฮะ เฉพาะตัวเลนด้านในอย่างเดียวที่เป็นไฟฟ้า แต่ถ้าเกิดพับทั้งบานเนี่ยจะเป็นแบบ manual นะฮะ เบาะผ้านี่ก็ทรงเดิม สีดำลายกราฟฟิตี้ แล้วก็ตัดด้วยตะเข็บด้ายสีขาวนะฮะ ไม่มีรอยนั่งเลยแม้แต่แอะเดียว มีเฉพาะฝั่งที่อันนั่งเนี่ยนะครับ นิดนึง เพราะว่าอันกำลังนั่งอยู่ตอนนี้ แต่ฝั่งคนนั่งข้างคนขับเนี่ยคือไม่มีเลย ตัวที่พักแขนตรงกลางเนี่ย ด้านบนเนี่ยไม่มีลอกเลยนะฮะ สีนี่คือแบบ อื้อหือ ใหม่กริบนะฮะ แล้วก็คันนี้มีกล้องมองหลังนะครับ ก็คือมันจะอยู่กับตัวกระจกมองหลังเนี่ย มันจะเป็นตัวครอบกระจกมองหลังอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะมีเป็นตัวกล้องมองมองหน้ารถ แล้วก็ตัวกล้องมองหลังอยู่กับตรงนี้นะฮะ เนี่ยมันจะเป็นตัวเลนกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ ชัดเจนนะฮะ เห็นเห็นป้ายทะเบียนรถด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็บันทึกเป็นตัววิดีโอได้นะ มีเป็น เอส ดี card นะครับ มันจะเสียบกับตัวไฟรถ ก็คือตัวปุ่มด้านล่างตรงนี้ อ่า นี่เป็นอะแดปเตอร์เสียบกับตัวไฟรถแบบนี้ ถ้าเกิดเราไม่ได้เสียบไว้อะตัวนี้มันก็หยุดการทำงานโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดเราเสียบไว้แบบนี้เราสตาร์ทรถมา มันก็จะทำงานปกติเลยนะฮะ ส่วนเลขไมล์นะครับ แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง กิโล ขาดอีก สองพัน โล ถ้าเกิดแบบนี้ปัดเป็นตัว เก้าพัน ได้ไหมไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่าอีกตั้ง สามร้อย กว่าโลนะ ถือว่ามันเยอะอยู่นะครับ แล้วก็จะให้ปัดเป็นตัวหมื่นโล ปัดเป็น เก้าพัน แล้วเนี่ย อย่างเงี้ยไม่ได้แน่นอน เพราะว่าไมล์มันถึง แปดร้อย แปดพันเจ็ดร้อย โลนะฮะ ถือว่าน้อยมากนะครับ แล้วก็สำหรับราคาเนี่ย ตัวเนี้ยเราตั้งขายไว้นะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน คุณลูกค้าได้รถปี ยี่สิบสอง ประหยัดกว่าออกห้างป้ายแดง ถามว่าถ้าเกิดเป็นตัว accessory อย่างแบบอื่นอะไรพวกนี้เนี่ย มาคุยรายละเอียดกันหน้าร้านได้เลย แต่เป็นเดิมๆแบบนี้ถามว่ารถพร้อมใช้ไหมพร้อมใช้มาก พร้อมใช้มากฮะ บางคนอยากได้ล้อแม็ก บางคนอยากได้จัดทรงนู่นนั่นนี่ มาคุยกันหน้าร้าน จัดไฟแนนซ์ไปก่อน ถ้าเกิดรถใกล้ที่จะอนุมัติแล้ว มันมีเวลาที่จะทำตรงนั้น เราจะไม่ให้จวนตัวอยู่แล้วแน่นอน และก่อนที่คุณลูกค้าจะรับรถวันนั้น ทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่คุณลูกค้ามีการร้องขอมา หรือว่ามีการอยากจะได้ในส่วนตรงนั้นครบทุกจุดของตัวรถนะฮะ เพราะนั้นนะครับสำหรับคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ แปดพัน โล ใครออกคันนี้ ใครดูคลิปนี้ จอง สามร้อย ขับฟรี สาม เดือน ฟรีภาษีพรบ และก็ใช้เงินออกรถศูนย์บาท จัดได้จัดเลยฮะ รถใหม่ขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับ ลองคุยกับครอบครัวดู ลองบอกกับคุณพ่อคุณแม่ดูว่ามันเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้ ภรรยาถามมันเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้ เราจะได้ช่วยกันตัดสินใจในการเลือกซื้อคันนี้ได้ง่าย เพราะนั้นนะฮะ ปฏิเสธไม่ได้เลย รถมันใหม่มาก และอยากตรวจสอบประวัติเช็คศูนย์นู่นนั่นนี่อะไรพวกนี้เต็มที่ครับ เพราะนั้นนะฮะ อันอยากจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณลูกค้าที่ดูเราอยู่ตอนนี้ทุกคน ถ้าเกิดคุณเห็นแล้ว คุณว่าคุณได้เป็นเจ้าของ ยังไงคุณลูกค้าก็ต้องได้เป็นเจ้าของฮะ มันจะไม่หนีคุณลูกค้าแน่นอน เพราะนั้นคนที่ดูอยู่ตอนนี้ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ต้องได้คันนี้ไปเป็นเจ้าของแน่นอน และเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ